ดูดิหน้าผา สวยมากเลย ตรงนี้มีค้างคาวนะ พระฤาษีนารอดเหมือนเห็นท่านยิ้มด้วยนะ ออกไปอีกทาง โอ้โหจริงๆมันเป็นซอกเยอะมากเลยนะ น่าจะเป็นทางนี้ครับทุกคน สวัสดีครับมาเจอกับผมเจ้ามอสเจ้าถิ่นนะครับ แล้วทริปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปที่วัด ลับแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่แถวคำอาฮวนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ทุ่งนา เถียงนาใครก็ไม่รู้แบบแต่บรรยากาศดีมากเลยนะ มองตรงไปก็จะเห็นข้างหลังพระใหญ่ของภูมโนรมนะครับ และผมก็จะพาเพื่อนๆไปวัดแห่งหนึ่งนะครับ อยู่บนภูเขาเป็นสำนักสงฆ์ภูศรีแก้วนะครับ ผมเห็นในททท.มุกดาหารเดี๋ยวผมตามรอยททท.ไปนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะไปมอสน้อยเจ้าถิ่นไปเยือนกันครับ ว่ามันจะสวยสักแค่ไหนไปติดตามชมกันครับ แล้วเราก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ประมาณอีก2 กิโลนะ ภูเขาโอ้สูงน่าดูเลย ดูเป็นป่าเขียวเลยนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าผมจะ หลงไหม ดูแบบ ป่าแบบอุดมสมบูรณ์มากตอนนี้นะ ก็คือหน้าฝนอะเขียวเลย ไม่รู้ว่าเส้นทางมันจะ ปิดทางเก่าหรือเปล่านะ หรือว่าจะมีทางให้ผมเดินขึ้นไป ไปลุยกันครับ สูงมากเลย และตอนนี้เราก็มาถึงวัดภูศรีแก้วนะครับ เข้าไปกันครับ โอ้ ทางก็ ลาดยางแล้วนะ ไปลุยกันครับ มา ไปปีนภูเขากันครับ ดูดี มันก็น่าจะถึงลานวัดแล้วนะ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันดีกว่า นะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ ก็ได้ถามพระอาจารย์ว่าขึ้นมาได้ไหมอาจารย์ก็ใจดีมากนะครับ ยิ้มต้อนรับคนที่มา ก็บอกขึ้นมาได้เลยครับ อันนี้เป็น พระพุทธรูป น่าจะเป็นหินหยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาวัดนะ ผิดคาดนะครับ นึกว่าจะเดินป่าขึ้นมา ที่จริงเราเดินขึ้นมาก็ เหมือนจะสูงนะครับในรูปแต่ก็ นี่ครับ ต่ำๆนะแล้วก็มีบันไดให้เราขึ้นมา ก็จะมีองค์พญานาค ก็จะมี พระพุทธรูป ปางประจำวันเกิดของแต่ละคนนะครับแต่ละวัน ไป เดี๋ยวผมพา มาดูที่ สวยๆ ดูดีนะผา สวยมากเลย โอ้ คือชันมากเลยนะ เริ่มสูงแล้ว เฮ้ย มาเที่ยวได้สบายเลยนะ คือไม่ได้บู๊ขนาดนั้นนะครับ ไป ขึ้นมา โอ้ สูง สูงอยู่นะทำเป็นเล่นไป โอเคครับ แล้วเราก็จะเข้ามา ในตัว โขดหินตัวถ้ำนะครับ ว้าว มีค้างคาวด้วย ดูเราเข้ามาก็ จะเป็น ซอกถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ซะก่อน อันนี้คือเป็น ซอกถ้ำนะครับเป็นลูกแก้ว ของหลวงปู่ ภูชง นาคราชนะครับ อันนี้จุดธูป16 ดอกนะครับตั้งนะโม3จบแล้วก็มีป้าย คำบูชาอยู่นะครับตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น หินเอารองน้ำนะครับหยดลงมาจาก ถ้ำนะเป็น หินตามธรรมชาติเลยนะ อันนี้ก็เป็นค้องนะ ให้เราตี อันนี้คือหน้าผาแล้วนะ โอ้ สูงมากเลยครับ เรา ไปกันต่อนะ อันนี้คือ น้ำจากธรรมชาตินะครับนี่ ดูดิเป็นแอ่งน้ำเลยทางวัดทำเป็นแอ่งน้ำนะครับ ตรงนี้มีค้างคาวนะ กลิ่นค้างคาวแรงมากเลยนะ ก็จะมีพระพุทธรูป ตั้งไว้ เป็น ว้าว ก็ มีตัวต่อด้วยนะ ตัวใหญ่มาก รังใหญ่มากเลย เราเดินเข้ามาซอกถ้ำนะครับ ก็ยังมีพญานาค เยอะมากเลยนะ องค์ ประดิษฐานอยู่ อันนี้เป็นพระฤาษี พระฤาษีนารอด เหมือนเห็นท่านยิ้มด้วยนะ ขออนุญาตเด้อครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินมาดูตรงนี้ก่อน ว้าว ไม่รู้ว่าให้ใส่รองเท้าขึ้นมาไหมนะ ไม่เห็นป้ายนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะ ก็จะมีซอกหิน โอ้สวยมากเลยนะ เฮ้ยดิ เป็นซอกหินถ้ำ แล้วก็จะมี เลขด้วย มาเอาเลขได้นะครับทุกคน ว้าว ตรงนี้ มองเห็นวิวพระอาทิตย์ด้วย เห็นถึงนิคมเลยนะครับ มีดอกบัวด้วย ผมจะไปยังไงเนี่ย ทางไปนมัสการ หลวงปู่มั่นนะครับ ทางไปถ้ำนาคราช เราจะไปนมัสการบูชา ถ้ำหลวงปู่มั่นนะครับ น่าจะพระอาจารย์น่าจะ มา ทำสมาธิ ที่นี่นะครับ อุ้ยทำไมมัน ลงแบบนี้เลยเหรอ เรามาข้างล่างก็ได้นี่ โอ้เรียบร้อยแล้วกล้องผม ทางนี้เหรอ อยู่ทางไหน ทุกคนครับ ผมไปมั่ว ผมอาจจะหลงก็ได้นะ อยู่นู่นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดีที่ผมเอาไฟฉายมา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเอาไฟฉายก่อน โอเคครับตอนนี้ผม ได้ไฟฉายแล้วนะ มาดูกันว่าผมจะมีบุญได้ไปบูชาหลวงปู่มั่นไหมครับ อ๋อ น่าจะเป็นทางนี้ครับทุกคน ใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ต้องคานเข้าไปอ่ะ โอ้โห ต้องให้เปื้อนแล้วแหละครับทุกคนครับ โอ้ มันหนักพอกระเป๋าครับ ใช่เหรอเรามาถูกทางไหม เราโผล่มาทางนี้ อันนี้ปะ เป็นที่นั่งสมาธิ ของพระนะครับ ก็จะมีพระ เครื่องรางของขลังนะ อันนี้น่าจะเป็นขี้ค้างคาวนะครับกลิ่นแรงมากเลยนะ เดี๋ยว นะ อ๋อนึกว่ามันเชื่อมโยงมาจากนู่น เรายืนได้ไหม อ๋อที่จริงอยู่ตรงนี้ครับดูเหงื่อผมดิ ผมพามาบู๊มากเลยนะ คือ ไม่รู้ว่าใครเคยมาแล้วนะแต่คือสุดมากเลยครับ สถานที่นี้ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่นั่งสมาธิอันนี้น่าจะเป็น เอาไว้พระพุทธรูปนะแต่ตรงนี้ เอา เป็นหลวงปู่มั่นนะครับมา นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอกราบกันครับ สาธุ เอามาเด้อครับ นี่ผมก็พา พี่ๆแม่ๆมาพ่อๆมาดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปอีกทาง ที่จริงมันเป็นซอกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนะ ที่จริงตรงนี้ก็ พอเรื่องอยู่นะครับ ไป เดี๋ยว Extreme มากเลย นี่ไง ผมได้มานมัสการแล้วนะ ทางนี้ไปทางไหนครับ โอ้เป็นซอกถ้ำ เราไปไม่ได้นะเพราะว่า ทางวัดเอาพระพุทธรูปไปพญานาคมาไว้ตรงนี้นะก็คือห้ามเข้านะครับ เข้าได้เฉพาะพระนะ ไม่เป็นไรครับ โผล่มาแล้วตรงนี้ แล้วไปไหนต่อครับเนี่ย อ้าว เอาผมจะขึ้นไปยังไงอะ ไหนทางขึ้นอะ คือตอนนี้ผมหาทางขึ้นไม่ ทางขึ้นทางไหนอะ ผมต้องได้กลับไปเหรอ อ่ะกลับไปครับกลับไปทางเดิม ที่เรามา นี่คือเราสำรวจถือว่า ทางนี้เป็นเสร็จแล้วนะ ลงดีกว่า โอเคครับ หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แล้วผมจะขึ้นไปข้างบน ไปไงอะ เดี๋ยวนะ สงสัยต้องได้บูแล้วครับ ไปข้างบนยังไงอ่ะ ต้องเดินไปอีกฝั่งเหรอ มาสำรวจครับ เราไม่มีข้อมูลเลยนะผมไม่มีข้อมูลนะผมไปสถานที่ไหน ผมรู้แต่ ชื่อสถานที่แล้วผมก็ ลุยเลยครับ เราลงมาตั้งหลักใหม่ก่อนนะว่าขึ้นไปทางไหน แต่เห็น คนเข้าไปทางนี้กันหรือเปล่าแต่มันมีทางเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะ สุ่มไปนะ เราไม่ ที่จริงต้องควรลงไปถาม หลวงพ่อนะ แต่เป็นเจ้าถิ่นไงครับเป็นมอสน้อยเจ้าถิ่น อันนี้น่าจะทางวิ่งหรือเปล่า โอเค เห็นมีเขาผูก โบด้วย โอ้อุดมสมบูรณ์มากดูดิ ใหญ่กว่านิ้วผมอะ อ้ายน้องกิ้งกือน่าจะเป็นรุ่นปู่แล้วล่ะ ครับ ไม่รู้ว่าจะถูกทางไหม ไปกันลุ้นครับ ขอเดินกันขอใช้เวลาเดินครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับก็เป็น ผากลับใจนะครับทางขึ้นไปผากลับใจ แล้วเรา ก็ยังไม่ถึงนะ โอ้ โห อันนี้เซิร์ฟนะครับ ยังไม่ถึงยอด แต่ก็ สวยแล้ว ดูดิ ตรงนั้นมีวัดเด่นมากเลยนะหลังคาสีแดง สีแดงแป๊ดเลย แต่ไม่มีภูเขาอ่ะ ผมว่าตรงนี้เจ๋งแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็กางเต็นท์นอนได้นะ แจ่มเลย โอ้ ไปครับ ลุยกันต่อ ไปกันต่อ ฮะ อีกไกลเลย ข้างหลังผม ไม่ต่ำกว่าประมาณ3 กิโล ดีนะที่พกมาน้อยอันนี้คือน้อยแล้วนะ3 กิโล ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน โอ้ เอาดิเอาดิ ถึงยัง ข้างบนภูเขาก็จะเป็นหินนะครับ เป็นศาลาหรือกุฏิ อ๋อให้เป็นศาลาเก็บข้าวของนะ เอาไว้มาทำพิธีด้านบน ว้าว มีแอ่งน้ำด้วยครับ แอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ พยายามที่ จะไม่หายใจแรงนะ <laughs> แต่ไม่ได้อะ ดูดิเสียง เหนื่อยเรื่องเลย สมกับที่รอคอย สมกับที่รอคอย โห ทุกคนดูดิ ไปชมกัน ว้าว ว้าว อันนี้น่าจะเป็นที่ เอาไว้พระมาเดินจงกรมนะครับมาเดินทำสมาธิ ว้าว ก็จะมีคนมา เล่นด้วยนะ มาเล่นพลุด้วยโอ้ ประทัดก็มี ว้าว มีแอ่งน้ำด้วยครับทุกคน แอ่งน้ำตรงนี้ นี่เราเดินพลาดได้ไงครับเนี่ย ดูดิ โอ้โหวิว อลังการมาก และถัด มาก็จะเป็น เหมือนรอยเท้านะครับ ก็น่าจะเป็นรอยเท้านั่นแหละครับ ที่วัดทำขึ้น และมองจากมุมนี้มองจากภูเขานี้ก็จะเห็นข้างหลังของพระใหญ่นะครับ อยู่ที่วัด ภูมโนรมโอ้โหดูดิ โอ้ย ว้าว นี่ไงที่เราเดินตันนะครับ ทางตัน ถอยดีกว่า โอ้เสียว ผมได้มาถึงแล้ว คือร้องดังไม่ได้นะ อันนี้คือเขตวัดนะครับ เดี๋ยวร้องไป ไม่สมควรร้อง มาเราจะมาเก็บหินนะครับ มาตั้งไว้ เป็น อันว่าผมได้มาแล้วนะ อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่เราเห็นกัน เดี๋ยวผมขอมานั่งตรงนี้ดีกว่า หลบ แสงก่อน โอเค เดี๋ยวเรามานั่ง พักตรงนี้ก่อนนะครับ คือ ว้าวดูดิ ผมไปคุกขี้ดินมาในถ้ำนะ คานอุโมงค์มา ขอนั่งพักก่อน เดี๋ยวพาดูรอบๆ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 แล้วนะครับ ก็ใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะ สำรวจต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผมพักชาร์จแบตกล้องไว้นะครับ มา โอ้ สวยมาก พอแล้วพอแล้ว ก็ เดี๋ยวจะพา สำรวจสถานที่นะครับ ว่ามี ถึงตรงไหนบ้างนะ ก็จะมีเสา ธงนะครับ แล้วก็เสาวัดนะ เป็นธงวัดนะครับ เราเดินเข้ามานี่ก็ผมก็เห็นเห็ดอยู่ตรงนี้ นี่ ดูสิครับ มีประมาณ1 2 3 4 5 6มี6ดอกนะ ผมเด็ดเรียบร้อยแล้วมันอยู่ตรงนี้อ่ะ อยู่ตรงนี้อ่ะทำอะไรกินได้อ่ะ ดูดิ ไปลุย เดี๋ยวพาเดินสำรวจดูหน้าผานะครับ ริมหน้าผา ว่า มันจะสวยงามสักแค่ไหนตรงนี้ก็หน้าผานะ เดี๋ยวพาโผล่ออกไป โอ้ ดูสิ หน้าผาจะจ๋าเลยเว้ย ตกไปก็เรียบร้อยเนื้อหมด ทำ โอ้สวยมากเลย พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะ เดินไปต่อครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เจ๋งๆกันครับทุกคนครับโอเคครับ เราก็มา เดินเลี่ยงๆหน้าผานะ ต้นไม้คือสวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าลูกอะไร แต่เห็นสัตว์กินอยู่นะ นี่ไง รอยสัตว์กิน ถ้าสัตว์กินได้แปลว่าคนก็กินได้นะ แล้วมันก็ขี้ออกมาเป็นเหมือนขี้ชะมดเลย นี่ครับ มันก็จะไล่เรียก มันก็จะไล่ๆกันไปนะ เป็นหน้าผานะครับ ดูดิ มันก็มีลูกอะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นตูมกานะ แข็งมากๆ เป็นตูมกาป่า อันนี้ก็ ไม่รู้อะไร ต้นไม้นี่สวยมากเลย ไปภูเขาไหนก็เจอต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็กิ่งก้านมันสวยมากเลย มา แล้วเราก็โผล่ออกมาอีกทางหนึ่งนะ ทางนี้ก็จะเป็นหน้าผาอีกเช่นเคย วู้วู้ ดีที่ผมมีไม้นะ เซลฟี่ยาวๆหน่อยนิดนึง แสงจะหมดแล้วครับทุกคนไป ต้องรีบไปดู ต้องรีบไปสำรวจ จริงๆผมก็ไม่เดินไม่เยอะมากนะครับ มันก็ ตรงนี้นี่สวยเนี่ย มาหลบแดดได้โอเคเลยเมื่อกี้นี่ แล้วก็ดูวิวตรงนี้ สวยมากเลย คือเงียบสงบมากเลยนะครับก็ไม่ค่อยมีใคร มาด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนโขดหินยื่นออกไปนะ ดูดิ ธรรมชาติมากเลยนะอยู่นี่ ก็ตรงนี้ก็เป็นโขดหินยื่นออกมาเป็นหน้าผานะ พอแล้ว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  สำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณฝั่งทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทิศตะวันตก ก็ ถ้าถัดไปนี่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมแต่ป่ามันรกแล้วนะครับ แต่ที่จริงก็น่าจะไปได้นะครับ ชาวบ้านก็มาหาเห็ด บ่อยอยู่นะ น่าจะดูจาก ขวดน้ำนะครับ ข้างบนนี่ ไปได้อะแต่มันก็จะต่ำลงอะ ไปเรียบร้อยครับก็ สำรวจตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็กลับขึ้นไปที่เดิมไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน มาดูว่าจะฟินแค่ไหน และนี่ก็คือวิวตอน ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับพระอาทิตย์ก็ ใกล้จะลับฟ้าไปแล้ว